สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนู ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ มันขอเปิด energy ของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชม รับฟังคลิปนี้กันก่อนนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆรับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้เนาะ ถ้าส่วนไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะคะ ก็ไม่ต้องรับเอาไปนะจ๊ะ มาเริ่มกันเลย อยากให้พลังงานในตอนนี้เตรียมความพร้อมให้กับตัวเอง ให้ความเชื่อมั่นกับตัวเองนะคะ เวลาและโอกาสมันมาแบบให้สำหรับคนที่มีความพร้อมเสมอ คือมันรู้สึกว่าอยากให้คุณเป็นตัวของตัวเอง ยินดีกับตัวเองในทุกๆความสำเร็จในแต่ละก้าวนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายการ manifest การทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปตามแผนตามเป้าที่เราวางเอาไว้นะคะ เชื่อมั่นอย่าไปคิดว่านั่นไม่ได้หรอก อันนี้ไม่ได้หรอก ลองทำดูก่อน take action ดูก่อนนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานของชาวธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วง step เวลาต่อจากนี้นะ ไพ่ขึ้น3ถ้วยนะคะ 9ไม้เท้า Justice Balance ค่ะ อยู่ในทิศทางพลังงานของการที่คุณน่าจะมีการปรับตัวนะคะ การจัดสรร priority ในชีวิต การจัดลำดับความสำคัญให้กับตัวเองอยู่ในช่วงเวลานี้เนาะ ให้ความแฟร์ ให้ความรู้สึกว่าคุณมีเหตุมีผลสำหรับตัวตน สำหรับพลังงานตัวเองมากยิ่งขึ้นในเวลานี้นะคะ มันมีการเตรียมความพร้อมกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เราแค่รู้สึกว่าคุณเหมือนดูประเมินสถานการณ์ สอดส่องดูทิศทางดูเรื่องราว คอยประเมินดูว่าสถานการณ์แนวโน้มในเวของความสัมพันธ์หรืออะไรใดๆจะไปในทิศทางไหน หรือว่าตัวคุณจะมีพลังงานความคิดความรู้สึกอย่างไรเนาะ เหมือนคุณคอยประเมินสิ่งต่างๆอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดในช่วงนี้นะ ช่วงนี้ถ้าใครจะได้เจอใครบางคนนะคะ มันว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะเป็นการเริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตรนะคะ การเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน การเป็นคนที่รู้จัก หรือว่า keep connection กันไว้ในชีวิตมาก่อนก็ได้นะ เหมือนกับช่วงนี้คุณอาจจะมีพลังงาน มี activity อะไรที่คุณไปมีกิจกรรมใหม่ๆนะคะ ไปออกงานเลี้ยงสังสรรค์งานสังคม หรืออาจจะมีเพื่อนเป็นพ่อสื่อแม่สื่อ ชักพานำพาใครบางคนมาให้คุณได้รู้จัก หรือถ้าสืบไปสืบมาคนที่คุณดีลอยู่นะคะ จะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือว่ามี connection ที่มันเชื่อมต่อระหว่างกันและกันก็ได้ ช่วงนี้มนต้องบอกว่ามันมีเรื่องของการเตรียมความพร้อม มีเรื่องของการที่มี community มีการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ออกงานสังคม งานเลี้ยงสังสรรค์อะไรต่างๆมากขึ้น แล้วมันน่าจะมีความแบบทำให้ได้เจอผู้คนใหม่ๆ เพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นนะคะ ประกอบกับเป็นช่วงเวลาที่คุณจัดสรรพื้นที่ให้กับพลังงานของ partner หรือถ้าใครที่โสดนะมันคิดว่าคุณแบบจัดสรรช่องว่างให้แบบมีโอกาสให้คนได้สามารถเข้ามาได้ แบบว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าโสดมานานไม่มีแฟนนะ มันว่าคุณมาจัดสรรเวลาชีวิต ให้คุณสามารถมีเวลาให้กับแฟนให้กับ partner ได้ประมาณนี้เลย ทีนี้ทิศทางนะคะในแง่มุมของ step ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมนคิดว่า มันจะมีความแฟร์แล้วก็คุณมองหาความสัมพันธ์ที่การให้การรับในสิ่งต่างๆ มันมีความเท่าเทียมซึ่งกันและกัน ให้ความแฟร์ให้ความยุติธรรมกันในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ตัวคุณค่อนข้างมากเนาะ ทิศทางพลังงานต่อจากนี้นะคะ จะมีการเฉลิมฉลอง มีการ celebrate มีการเตรียมความพร้อมกับอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็ดูมันเป็นเหตุเป็นผลจริงๆ แบบว่าไม่ได้ใช้ emotion ใช้อารมณ์นะคะ มาดูซิว่าการ take action ที่ชาวธาตุไฟจะได้รับจะเป็นยังไง The Empress Seven of Water นะคะ Dreamer ว้าว 10 ถ้วย Nine of Earth เป็นพลังงานการ support จ้า จะมีคนเข้ามา support ใจ support ความรู้สึก หรือว่าเป็นสายเปย์ support ในด้านอื่นก็ได้นะ คิดว่ามันมีการเติมเต็มเป็นความอุดมสมบูรณ์ หรือการที่จะก่อเกิดพลังงานความสุขที่เกิดขึ้น มีโอกาสในเรื่องของความรักเกิดขึ้น มี choice มีตัวเลือกโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีจุดที่เป็นการเริ่มต้นอย่างแท้จริง มีความเชื่อ มีพลังงานความรัก ความรู้สึกที่จะส่งตรงไปถึงนะ แล้วก็มันมองว่ามันจะมีทิศทางที่คุณรู้สึก happy นะ คนที่จะเข้ามาเนี่ย การ take action เนี่ย แล้วเรามีพลังงานที่เป็น10ถ้วยเนี่ย มันให้ feeling แบบอบอุ่น ผูกพัน happiness มีความสุขเกิดขึ้น มีความเชื่อมั่น มี step ของการได้เริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ขึ้นมาในช่วงเวลานี้เนาะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ มนว่ามันน่าจะมีการแบบได้ไปต่อหรือมีบางอย่างที่รู้สึกตอบโจทย์ซึ่งกันและกันนะคะ มันดูเป็นในทิศทางที่ happy อะ support ซึ่งกันและกันไปได้ การ take action ของเขาน่าจะมีการเปิดโอกาสในการเป็น choice เป็นตัวเลือกซึ่งกันและกันนะคะ ระหว่างชาวธาตุไฟแล้วก็คนที่คุณจะได้ดีลต่อจากนี้นะ มาดูกันสิว่าแล้วพลังงานเป็นไงอีก แนวโน้มต่อจากนี้ค่ะ Six of Air นะคะ 9 เหรียญ 8 ไม้เท้า แล้วก็ The Hermit ค่ะ พลังงานที่ขึ้นมาเป็นในแง่มุมของความชัดเจน เป้าหมาย การเป็นตัวของตัวเอง การได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ มนว่าทั้งคุณและเขาอะค่อนข้างเป็นสายแบบมีโลกส่วนตัว มีพลังงานของการที่จะได้รับข้อความ ได้รับการสื่อสารมาจากใครบางคนนะคะ แล้วก็มีในแง่มุมของความแบบเป็นตัวเอง happy กับตัวเองก่อน แล้วค่อยมาแบ่งปันพื้นที่ส่วนกลางร่วมกันน่ะ ประมาณนั้น คือเรารู้สึกว่ามันดีนะที่เราแบบเริ่มต้นจากการรักตัวเองก่อน แล้วก็เหมือนเป็นการที่จะได้สื่อสารกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ได้ move on จากอะไรเดิมๆ แล้วก็ได้เดินไปข้างหน้านะคะ ในรูปแบบที่มีพื้นที่ส่วนตัวให้กับตัวเองด้วยนะ อันนี้เป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่ respect เคารพซึ่งกันและกัน ทีนี้มนจะดูคำแนะนำนิดนึงนะคะ จากไพ่นะให้กับชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ คำแนะนำจากไพ่อยากบอกอะไร ไพ่ขึ้น The Chariot นะคะ มี 6 ไม้เท้า มีพลังงาน 1 เหรียญ สองเหรียญเด็กถือถ้วย แล้วก็มีพลังงาน9ถ้วย เป็นพลังงานความสุข เป็นพลังงานการเริ่มต้นทางความรัก ได้เปิดใจ Open Heart จ้า เปิดใจได้ เปิดรับโอกาสที่เข้ามาได้ จะให้โอกาสก็ได้นะคะ มันเหมือนที่คุณ planning การวางแผนของคุณอะต่อให้มันมีปัญหา มีอุปสรรคอะไร คิดว่าแนวโน้มอะถ้าพยายามมันมีโอกาส success ได้เดินหน้าไปต่อแน่นอน และโอกาสข้อเสนอทางความรักที่จะหยิบยื่นมาให้ชาวธาตุไฟต่อจากนี้ที่คุณจะได้เจอมันก็เป็นอะไรที่น่าคว้าไว้ซะด้วยนะคะ เปิดใจได้นะคะ เรียนรู้ได้นะ ประมาณนี้แล้วก็เหมือนกับอยู่ในช่วงที่เราเองอาจจะต้องปรับสมดุลปรับ balance ให้มันลงตัวพอดีเนาะการจัดลำดับในชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้น่าจะได้เจอกับเรื่องราวสถานการณ์ที่ happy ดีต่อใจแน่ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆนะจ๊ะ